หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านสอนว่า กรรมทางวาจานี้ร้ายแรงนัก เพราะคำพูดเพียงคำเดียว อาจทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน หรือเสียใจ ทุกถ้อยคำที่เปล่งออกมา หากมีแต่โทสะ ให้ร้าย หรือทำลายความหวังของคนอื่น นั่นคือการสร้างกรรม โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว ถ้าไม่รู้จักหยุด ถ้าไม่ยอมเลิกพูดให้ร้าย กรรมนั้นจะไม่จบเพียงชาติเดียว แต่จะติดตามให้ต้องชดใช้ในภพชาติหน้า ดังนั้นจงใช้วาจาอย่างมีสติ ให้คำพูดเป็นเครื่องสร้างบุญ ไม่ใช่เครื่องสร้างเวร เพราะคำพูดดี เปลี่ยนชีวิตได้ ส่วนคำพูดร้ายอาจทำลายชีวิตทั้งชีวิตได้เช่นกัน ขออนุโมทนาบุญกับผู้ฟังทุกท่านค่ะ